แต่ว่าคือที่บ้านนี่ไม่มีคดียาเสพติดแน่นอนค่ะไม่เคยยุ่งเกี่ยวแล้วอีกสักพักหนึ่งพออีกสักพักหนึ่งก็มายืนอยู่หน้าบ้านอีกแล้วก็พอไปถามก็ไม่มีใครพูดอะไรก็ไม่มีใครตอบ
ครับ ครับ
เอาเล่าต่อเล่า
แล้วก็มาถึงตอนกลางคืนนะคะเขาพอค่ำเขาก็ใช้เหล็กงัดประตูบ้านนะคะ
ครับ
ซึ่งเราที่บ้านนี่กลัวหมดทุกคนเลยเพราะว่าที่บ้านมีแต่ผู้หญิงกับเด็ก
อ๋อ ครับ มาจากยาเสพติด
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่ามาจับกุมอะไรบ้าง
นี่นะ
ไม่ได้อ่านหมายอะไรเลยค่ะให้อ่านก็ไม่อ่านแล้วก็ให้แสดงบัตรก็ไม่แสดง
ชูน่ากลัว
ครับ
ทำหนังสือถึงใครบ้างนะ
ทำหนังสือถึงผู้บังคับการตำรวจแล้วก็คณะกรรมการป้องกันปราบปรามธรรมาภิบาลจังหวัดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็ท่านผู้ว่า
ครับ ครับ ก็ในส่วนของจังหวัดนะครับได้รับเรื่องเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบนะครับจะตั้งคณะกรรมการ ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับไม่ นะครับตั้งคณะกรรมการไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ต่างๆนะครับ ว่าสิ่งต่างๆที่ท่านร้องเรียนมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติด้วยความถูกต้องไหม นะครับแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับ ท่านนะครับในการดำเนินงานว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมื่อได้ความว่าอย่างไรเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็จะคุยกับท่านพัชระด้วยในฐานะท่านที่ท่านเป็น ผู้บังคับบัญชา โดยตรง นะครับของตำรวจที่อันนี้ที่
ถ้าเรา
ถลาง
ถลางค่ะ
นะครับผู้บัญชาที่เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวก็ แล้วของผมก็พอได้ความได้ไงเนี่ยก็จะแจ้งท่านนายกนะครับแล้วก็แจ้ง น้องที่เป็นผู้ร้องเรียนนะครับให้ได้รับทราบ นะครับว่า ความเห็นว่าอย่างไรแล้วถ้า มีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ก็ต้องดำเนินการทางวินัยตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับ
แต่ตอนนี้คือเจ้าของบ้านก็กลัวเพราะว่า
กลัวมากเลยค่ะ
มีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ
จก็มีปืน
ได้ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผม
แล้วก็มีข่าวว่าเขาเป็นมือยิงมือแม่นอะไรเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
มีกระแสสังคมก็พูดกันเยอะครับท่านผู้ว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้ทางผมเองก็กลัวที่ผมมายื่นท่านผู้ว่าเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะได้แจ้งคุณพัชระ
ครับ
ให้ดูแลเรื่องความปลอดภัย
ครับ
ให้กับน้องๆเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็ คิดว่า คงไม่มีเลยนะครับ
ก็ไม่มั่นใจครับเพราะว่ามันเคยเกิดนะฮะ
เพราะว่า ไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
ครับผม โอ้ได้ครับ ครับ
มาพี่น้องมาพี่น้องมาถ่ายรูป
ตรงนั้นขว้างรถก็ไม่เดี๋ยวมา
ตามไปเลยตามเลยตามไปเลยตามไปติดเลย ตามไปติดเลยนายกอะ ไปตามนายกไปเลยตามนายกไปเลย ตามนายกไปเลยตามนายกไปเลยตามนายกไปเลย
คุณพี่น้องทุกคนครับแกหมายกำลังใจนายกวุฒินะครับวันนี้มาก็ใจนายกวุฒิในวันนี้นะครับ มาวันนี้เผื่ออะไรนะครับพ่อแม่พี่น้องเผื่อข้อความเป็นธรรมนะครับนะนายกก็มายืนนั่งซีข้อความมาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับ
ได้
ครับ
เชิญได้เลยครับ
นี่ไหมแต่ผมก็มันไม่ตรงมัน ถูกไปบายยิ่งถูกไหม ทำไมเจ้า พักคุณ แต่ตั้งใจดีว่าอยู่กับการเรียนนั้นนะ ตกตัดไปกัน
ไปงาน